เฮียหมัดมาครับ
ไหนเยสนี่เฮียหมัดมึงรู้หมดเลยเหรอว่าเฮียหมัดคนเป็นแต่งตัวยังไงอะไรยังไง
สองสีแดง
จำรถเขาได้ครับ
มารับพี่
อ๋อใช่เหรอใช่เฮียหมัดเหรอ
ใช่ครับ
ฮัลโหลครับเฮีย
เอาไปนั่นอ่ะ
ฮัลโหลครับเฮีย
ฮัลโหลครับ อุ้ยเสียงคุ้นๆนะครับเนี่ย
อุ้ย
เพื่อนรัก
เป็นเฮียเป็นเฮียเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
เขาบอกว่าเฮียหมัดนี่รวยขับ R32 เลย
รวยดิเปย์สาวเป็นแสนนะพี่คนเนี้ย
ว้าย
โอ้ไอ้นี่เหินมั่วไปหมดเลย ไปไปไป
ตัวมึงออกมาหน้าจอโทรศัพท์กูละ ครับผม
ไปเล่นเมืองหม่อมซิตี้หน่อยเพื่อนรัก
ไปเล่นเมืองแมปซิตี้หน่อยมันไม่มีประเทศนี้เนี่ยครับไอรีมันไม่ให้เปิดนะครับที่เนี้ย
ช่วงนี้เสียมาลีแกมีจัดอากูบอกเลย วันหนึ่งนั่งเจ็ตส่วนตัวบินรอบประเทศเช้าเย็นอะ
เออ ก็ผมเพิ่งกลับมาบ้านถึงบ้านช่วงเย็นมานอนพัก บินนอกเทศมา เหม็นจัดฮัลโหลเพื่อน <coughs> อยู่ในเกมไหมเนี่ย
ดู
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เคลียร์ปัญหาอยู่กับไอ้แก๊งเฮียเนี่ย
เป็นอะไรอ่ะ เป็นนายกเหรอ เพื่อนเป็นนายก
ไม่มันเอากับกู
มาว่ะ
แก๊งไอ้หยกอะแค่นั้นแหละ
มันเรียกมันมาเดี่ยวกูมาแค่นั้นแหละ
มึงสู้มันไม่ไหวตา
กูได้ทุกตัวเลยในแก๊งมันฮะ
เอาไหมล่ะ
มาว่ะ
เอางี้มึงว่ามึงจะต่อยชนะมันมึงกูจะขอมันจบ
เออโอเค มาดิเดี๋ยวกูแก้ให้ ได้ <coughs> ขอ IP เซิร์ฟหน่อยดิ ฮัลโหล
แป๊บนึง
ถ้ากูไม่เห็นไอคิงโพสต์รูปยืนอยู่กับมึงคืนนี้ กูขอ dislike นะ
ถ้ากูไม่เห็นไอ้คิงโพสต์รูปยืนอยู่กับมึงคืนนี้ก็ขอ dislike นะ อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ดีมาดิ ไอพีอ่ะ
Hey, wake up.
กูเองแค่นั้นแหละ มีเฮียอะไรกูเอง เข้ามายังอ่ะ
อยู่ในประเทศอยู่แล้ว
อ๋อ ประเทศนี้คุยข้างนอกได้ไหมหรือไม่ได้เพื่อน
มันไม่ได้
อ๋อ งั้นเราก็ต้องบินหูหรือไม่บินเนี่ย
ปิด
อุ้ยแสดงว่าเซิร์ฟนี่ roleplay จัดเลยนี่
ปิดหัวละเข้ามาเดี๋ยวกูทวิต
roleplay ปะ เด็ดแม่โลเพจัด โอดิงซิตี้ ไปแฟมเหรอ ไปแฟมผมไปตอนเที่ยงคืนแล้วกันครับเพราะว่ามันจะรีประเทศนะครับ
Sound muted.
เนี่ยเห็นปะมันรีประเทศเที่ยงคืนแล้วค่อยไปพร้อมเพื่อนพี่เปา ไปแก้ให้เพื่อนผมก่อน
ครั้งชื่อน้องเจดรอยหน่อยครับ
ทางชื่อเจ๊นองหน่อยครับน้องเจ็ดลอง พี่เปาเหรอพี่เปาก็เขาน่าจะเล่นขอไนท์ก่อนแป๊บนึง นี่ไงพี่เปาเขายืนอยู่แลนอยู่กับพวกสายฟ้าอยู่นี่ หลังเที่ยงคืนเข้าไปกับพี่แก เข้าใจอยู่ หลังลีคนดูใจเย็น มึงอยู่กับกูมานานแล้วเว้ยมึงเข้าใจกูบ้าง นะพี่ขอ กูไปกับไอ้สายฟ้ากูก็เฉิดแล้วบอกไอ้สายฟ้ามาโอดินดิไอ้เหี้ยกูจะเฉิดให้ดูเลยอะ ตัวตึงอะ ไอ้กะ vs ตัตติเดินสายทัวร์ต่อย
ช่วงนี้เจ๊แหม่มหายไปไหนครับหรือว่าโดนนรกสูบไปอยู่ขุมที่ลึกที่สุดของสัตว์นรกแล้วครับ
เจ๊แบบนอนอยู่บ้านนอนเคี้ยวหมากอยู่มั้ง ไอ้เหี้ย
ด่าภูมิพลหน่อยครับจากตาบ้านหนองอีนันอึด
อุ้ย ไม่ด่าชื่อนี้มีชื่อนี้มีที่มาพี่กลัว ใครก็ได้อ่ะมึงเข้ามาดิมาโอดินมากับกูนี่มึงมากับกูนี่
วันนี้กินเลี้ยงไหนครับเห็นข่าวลงวันเกิดนายกตู่พ่อตา
ใครอยากเดี่ยวกับกูเนี่ย นายกตู่ไม่ใช่ครับ
ไปป่วน DW หน่อยดิไอต๊อด
ไปป่วน DW ไปป่วนได้ยังไงอะผมโดนเขาแบนออกจากประเทศแล้วเนี่ยผมก็เป็นแบบหมาตัวหนึ่งละ
ผมไม่มีอะไรให้คุณนอกจากนามสกุลที่พ่อให้มา
PARM อย่าดูคนสั่งดิครับพี่ได้ครับเป็นพี่หรือเป็นพี่กูวะเนี่ย
สวัสดีครับพี่มาลี
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีชาวฟรีไฟฟีฟ่าคอนทราพีบีพอยแบงค์ชาวเรซิตี้ชาวเผ่าหมูป่าเยติไอ้เถาไอ้หงอกท้า
อ้าว โอ้โหไอ้ถ่ายอีกรอบ กูมาแล้ว ไอ้เฮียมาใครจะเดี่ยวกับกู เหรอครับ
ชวนพี่เปาไปโอดิน
ฮัลโหลครับ
ทำไมทำเสียงแบบนี้ครับ
เล่นโลนี้ครับ
อ๋อเล่นโลนี้ ชวนพี่ป่ามาโอดินเขามาไหมล่ะชวนให้กูหน่อยดิ
ผมรักพี่นะครับไม่ว่าพี่จะเป็นเอดส์หรือโรคอ้วนผมก็รักพี่
ครับผม เป็นโรคเอดส์ดีกว่าครับอย่าเป็นโรคอ้วนเลย
ลูกชิ้นมีหู
หูพ่อมึงอะฮัลโหลครับ มีคนชื่อคิงโซเยอร์อยู่ไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่เฮียหมัดครับผม
อ๋อเฮียหมัดอยู่ไหมครับ
ไม่รู้จักครับแต่พาไปเจอได้ครับ
ด่าน้อง 700 หน่อยติดเหล้าติดยาไม่ยอมกลับ
พี่ชายพอจะมีสัก 500 ไหมครับ
โอ้โหเขายังแย่งข้าวหมาแดกอยู่เลยนะ
บ้านไปเลี้ยงลูก
อย่าทะลึ่งน้องอย่าทะลึ่งมีสาวๆป่ะแถวเนี้ยสาวๆดงกูเจอป่ะ
มีดิ เดี๋ยวพาไปเจอเมลอนพาไปเจอเมลอน
เมลอนเดี๋ยวกูได้พาไปร่อนนะหาเมียเมืองนี้ก่อนแล้วกัน
นี่ไงสาวๆนี่ไงเนี่ยพี่เต็มไหมเนี่ยสองคนเนี่ยพี่
เออ วันนี้ครับ
โหลพี่ชายชื่ออะไรอะ
คาลิฟ
ขาวอะ
<coughs> ชื่อตอสครับ
อะไรฮะ
เฮ้ยแฟนผมพี่แฟนผมพี่
ฮัลโหลครับ
อ๋อเฉยๆเหรอ
ใช่ครับผม
ขอเบอร์หน่อยได้ไหม
ยังไงพี่เฮียหมัดมานะพี่เฮียหมัดมาเพื่อน
พี่เฮียหมัดมาครับ
ไหนเยนี่เฮียหมัดมึงรู้หมดเลยเหรอว่าเฮียหมัดคนเป็นแต่งตัวยังไงอะไรยังไง
พี่อะ นั่นไงอาร์มสองสีแดงอ่ะเขาน่ะมารับพี่น่ะ
จำรถเขาได้ครับ
อ๋อใช่เหรอใช่เฮียหมัดเหรอ
ใช่
ฮัลโหล
เออ
ครับ
ครับเฮีย
เอาไปนั่นน่ะ
ฮัลโหลครับเฮีย
ฮัลโหลครับอุ้ยเสียงคุ้นๆนะครับเนี่ย
<laughs>
อุ้ย
เพื่อนรัก
เป็นเฮียเป็นเฮียเลยเหรอครับเนี่ยเขาบอกว่าเฮียหมัดนี่รวยขับ
พี่อ่ะ ใช่ครับเฮียหมัด
R32 เลย
โอ้โหรวยดิเปย์สาวเป็นแสนนะพี่คนเนี้ย
ว้าย
เฮ้ยแล้วมึงเห็นแก๊ง S4 ป่ะ
ใบเหลืองก็แค่อีโมจิดิส
เห็นพี่เห็นอยู่ วอร์โซนอ่ะ
มันอยู่ไหนหมดวะ
ไม่รู้ได้ไประดับแล้วพี่ระดับแล้วนะ
เฮ้เฮียหมัด
ไปตีห้องแม่งไหมล่ะ
อันนี้คือมึงรู้กันเลยใช่ป่ะว่าถ้าขับ R32 สีแดงนี่ก็คือเฮียหมัดเลย
ใช่
ใช่ครับ
มีคันเดียวในประเทศ คันนี้แบบไล่ชนคนมั่วเนี่ยมีคันเดียวในประเทศเนี่ย
ฮัลโหลแล้วเองชื่ออะไรเนี่ยเสื้อฟ้าเนี่ย
ตัวร้ายหรือเปล่าเนี่ย
ชื่อตอสเฉยๆครับพี่ ผมเพิ่ง ไม่รู้จะเที่ยวประเทศไหนก็เลยมาขึ้นเครื่องมาเนี่ย
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว ตอสมีฉายาอยู่นี่หว่า
สายยาแล้วพี่
ตอสนักล่าใบแดง
ฉายาว่าอะไร
อันนี้เอ้ยทำไมเฮียหมัดพูดอย่างเงี้ยครับ
ของจริงเลยคนเนี้ยนักล่าของจริงคนเนี้ย
ฮัลโหลครับเฮีย ผมจะหาเงินได้จากที่ไหนบ้างครับเนี่ย
บาร่า
บาคาร่าครับ
เนี่ยครับพาผมลงรถก่อนได้ไหมผมเห็นรถมันบั๊กอะ
บาคาร่ากับเว็บ5ด็อก
ฮัลโหลครับเฮียผมขอลงรถแป๊บ
เมื่อวานผมเห็นเจ๊แหม่มโดนชาวป่ารุมข่มขืนแล้วโยนศพให้
เอางี้ ไหนๆก็ได้ไหน
ครับเฮีย
จระเข้อเมซอนกินอย่างเลือดเย็น
ได้ข่าว
เมื่อวานผม
เพื่อนสาว
ไหนครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อยากให้พี่มาลีไปแฟมครับ
ฮัลโหลครับอุ้ยไม่เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เลื้อนโลเพ
อ๋อมีแต่เลื้อนเหรอครับอยากให้พี่มารีไปแฟนครับยังครับยัง
ไม่มีนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เล่นกับเพื่อนครับ
ตอส
ครับ
กู
ครับเฮีย
ว่ากูอยากเทสฝีมือมึงในการขับรถหนีตำรวจอะได้ไหม
ได้ครับเฮีย
เห็บหมัด
เฮียครับมันจะหาเงินได้จากที่ไหนบ้างอะครับพอดีว่าผม
อ๋อเว็บ 5ด็อกฮะ เซิร์ฟนี้มีเว็บ5ด็อกด้วยนะฮะ
มันคืออะไรอะครับเฮีย5 ดอก
อ๋อไม่รู้
เฮียเล่นนานยังครับเนี่ยที่เนี้ย
อ๋อเฮียเล่นมานานแล้ว
เฮีย โอ้โหมีผมตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครขับ R32 เลยนะครับเฮีย
ก็ตอนนี้มีเฮียคนเดียวเอางี้
ครับเฮีย
ขอ test หน่อยได้ไหม
ได้ครับเฮีย
จกปูนเนี่ย
ครับ
ว่าตอนจะขับรถหนีตำรวจได้ไหมเนี่ย
ให้เป็น story ในเมืองนะแบบเด็กติ่มแบบไม่รู้เรื่องรู้อะไรอะ ตรงไหนครับเฮีย
นี่ไงจกดิ
ถุงนี่อันเท่าไหร่ครับเนี่ย เฮีย
ถ้าจกได้ก็เอาละแสนน่ะ
โอ้โหใช่เหรอครับเฮีย
พี่แบ่งผมด้วยแบ่งผมด้วย แบ่งด้วยโอ้จกกันหมดเลย
ไป
ไม่ผมจะเอาโอ้เฮียไม่ทันแล้วโอ้
เฮีย
อย่าโดนติดคุกนะ
ครับเฮียได้ครับถ้าผมโดนติดคุกเงี้ยเฮียช่วยผมเรื่องคุกได้ป่ะเฮียให้มันเป็น story เนาะแบบคนแบบ
กูไล่กระทืบอ่ะพากูติดคุกอ่ะ เวลากูจกคนเดียวอ่ะกูไม่เคยติดคุกเลยเป็นแบบ
อ๋อครับเฮีย
20-30 รอบอ่ะ
ได้ครับ
ดูดิ ตอนเนี่ยจะพาเฮียติดคุกได้เปล่า
ไอ้นี้มันเป็นโซ่กันหมาหรือว่าทองครับเฮียที่ใส่ที่คอเนี่ยครับ
เป็นทองจริงด้วย
<laughs> ดูหน้ามันนะ
ไปดิ
โอเคครับเฮีย
ตอนจะขับหรือเฮียขับ
เฮียขับโชว์ก่อนได้ไหมครับหรือให้ผมขับ
รอเอ้ยมันอยู่ไหนเอ้ย
ฮัลโหลครับเฮียอันนี้อย่าพึ่งนะครับอันนี้บอกเขาก่อนได้ไหมครับว่าเล่นหรือยังไม่เล่นครับ
ได้
เขา
มันกำลังเล่นนะไป
มีจูนไหมครับ
แล้ว จูนไปแล้ว กูว่าลงมาก็โดนแล้วเนี่ย ไปแล้ว
ตำรวจชน ตำรวจชนนี่มันซ่อมได้ไหมครับเฮีย ฮัลโหลครับเมื่อกี้พี่ชายชนตำรวจชนนะครับ
ไปเลยไปเลยโทษทีครับ
โดเนทกันดีๆหน่อยครับไลค์ขอให้รวยดิสไล
โทษทีครับโทษที
เฮียครับเฮียอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งบอกตำรวจก่อนบอกตำรวจซ่อมได้ไหมครับ
ค์ขอให้ล่มจมส่วนใครอยากให้อีแหม่มตายโหงหนึ่งครับ
แป๊บ
ซ่อมได้ไหมครับ
มันเป็นเหินลงอะครับมันเป็นที่เหินลงไม่ได้แบบว่าชนแบบว่า
อ๋องั้นมันขอเทคสองใช่ไหมครับอย่างเงี้ยซ่อมมาครับ
ไอ้ตอนอย่าเลื้อน
มันเป็นเหินลงอะครับมันไม่ใช่แบบว่าชน
มันไปไม่ได้ครับเฮียดูรถดิ
กดแซดกดแซดดิโง่
กด Z ครับกด Z กด Z กด Z
อ๋อโอเคครับเฮียผมไม่รู้กดเส้นแล้วไงต่อครับเฮีย
เอามึงก็ไปดิมึงก็หนีให้ได้ดิ
มันขับไม่ได้
เอาแป๊บ
แบบ
เฮ้ยแป๊บ แล้ว
เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
แป๊บ
มันกดยังไงครับเฮีย
แป๊บลงรถขึ้นใหม่แป๊บ
โอเคครับ
ซ่อมตอด
โอเคครับเฮีย
เอาไม้ซ่อมนะ
มันกดไม่ได้ เลี้ยนโลเพพ่อมึงอะใครเลี้ยนไอสัตว์ ฮัลโหลเฮียลงมือเองอุ้ย
อ่ะ
เฮียทำไมผมเดินไม่เฮียใส่แคปล่าด้วยเหรอครับเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
โอเคครับ
ขับ
เฮียทำไมมันขับเองกด Z คืออะไรอะครับเฮีย
เออกดแซดมันก็ไอ้นี่ไป
มันไปไม่ได้เนี่ยเฮียผมกด
กดแซดกดแซดดิ
กด Z ครับกด Z กด Z
Z แล้วไงต่อครับ
ก็ขับดิ
เนี่ยขับแล้วมันอยู่นิ่งไม่ได้เนี่ย
เออดีเว้ย
เนี่ยจริงเฮียดูดิ
ไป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  ไป
กูไปอยู่
โอ้โหมันลาดมึงเป็น10อ่ะ โอ้โห เฮ้ย ทำอะไร
เหินครับเฮีย
เออดีเว้ยเออกูไม่น่าเลย
เฮ้ยชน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 
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคครับเฮียโอเคครับ
เออ
ไหว
ไปไปมันมาแล้ว
หลุดไหมครับเฮีย
หลุดที่อะไรแหละมันตามมันอยู่น่ะไป
มาว่ายเป็นร้อยเลย
โอ้ไอ้นี่เหินมั่วไปหมดเลยวะ ไปไปไป เฮ้ยตอนเฮียว่าเองก็ขับรถเก่งนะเนี่ย
ครับเฮีย
รีบไปรีบไป
รักษามาตรฐานจริงๆนะครับพี่มาลีเล่นเกมไหนเกมไหนก็ควายเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ฮัลโหล ตอด เฮียรู้แล้วเองจะเล่น
ครับ
กูละอย่าง
โลอะไร
ครับเฮีย
โลสมาธิสั้น
อ้าวทำไมอย่างนั้นนะครับเฮีย อ้าวเฮียบูลลี่คนนะเนี่ยครับ
ไม่ก็เมื่อกี้เฮียเห็นตอดแบบ พูดไม่หยุดอ่ะแบบขับได้มั่งขับไม่ได้มั่งอ่ะมันน่าเล่นโลสมาธิคนสมาธิสั้นดีอ่ะ
อ๋อ เฮียไปจูนรถไหมอ่ะมันมีที่จูนรถไหมครับเฮีย
เฮ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วไปก่อนไปก่อน5
อ๋อครับเฮีย
นาที
เฮียมีจุดอ๋อมันต้องรอ5 นาทีด้วยใช่ไหมครับถือว่าหลุดอ๋อครับเฮีย
ใช่
เฮียผมขอถามได้ไหมครับทำไมมันต้องตัวแซนอ่ะครับเฮีย
อ๋อเพราะว่ามันแบบไว้แบบล็อกไงครับ
ล็อก คือ
ล็อกความเร็วอ่ะ
สีอะไรดีสุดสีอะไรดีสุดครับเฮีย
เฮ้ยมึ งไปก่อนดิสีอะไรก็ได้ ไปไปขวามือขวามือ เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุดเฉยว่ะ
ครับเฮีย
เฮ้ยเอ็งขับรถเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ ผมพอจะเข้าเฮียมีแก๊งไหมครับผมอยากเข้าแก๊งเฮียอย่างเงี้ยพอได้ไหมครับ
เฮียยังไม่ทำแก๊งเลยอะดิ
แต่คนในเมืองนี่เขารู้จักเฮียทุกคนเลยนะครับ R32 นะครับ
ใช่
ใบเหลือง NANTLV อ่านว่าอะไรครับเฮีย
ก็โดนใบเหลืองนะครับ ผมว่า ตอนน่าจะรู้จักใบพวกนี้ดีนะครับ
อ๋อ ครับเฮีย
เอ้ยเหลือประมาณ3 นาที เอ้ยไปซ่อมรถก่อน
ครับเฮีย ที่นี่ป่ะครับข้างหน้านี้ป่ะครับเฮีย
เฮียติ๊กละเฮียติ๊กละ